ชื่อนายสำเริงแสงอุไรชื่อเล่นชื่อเริงนะครับ อายุ 53ประกอบอาชีพสัปเหร่อ ประมาณ16 17 มาจากลูกศิษย์วัดเขาเรียกมาช่วยทำดอกไม้ก็มันก็มาลองดู เรากลัวผีมากเข้าศพอย่างเงี้ยเราจะเอาพระมาตั้งไว้ใกล้ๆเริ่มทำไปทำมาเราเกิดความชินไงทำใหม่ๆได้เหม็นเท่าไหร่ก็ต้องทำได้เวลาศพลงนิติเวชเงี้ยโหยนอนเรียงกันเป็นปลาแล้วเลี้ยงหัวไก่ท้ายเกยชันๆเลยนะเราเข้าไปดูโอ้โหพี่ก็ผ่าไว้ตับไตไส้พุงก็ปักเอามากองไว้รวมนะหัวนี่ผ่าหมดเลยนะเปิดการเย็บศพโอ้โหเราดูได้หมดเวลาเอารุ่นน้องไปเนี่ยเอาไปรับศพเนี่ยจะบอกเขาเนี่ยโดนพวกมึงดูไว้นะเดี๋ยวหน่อยเราก็ต้องมาเป็นอย่างนี้เรามาอย่างนี้เราอย่ากลัวเขาเคารพเขาเขาให้คุณเรานะได้ทั้งเงินได้ทั้งบุญได้หลายๆอย่าง ก็เป็นคนพื้นที่ที่นี่อยู่มาเกือบ40 ปีแล้ว เขาต้องเรียนมาคนที่รุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นครูบาอาจารย์เขาต้องเรียนนะเขาต้องเรียนคาถากำกับศพทำมัดศพยกครูไหว้ครูคนทำศพทำพิธีบรรจุศพ ผมมาเขาไม่เรียนกันนานหรอกนี่เขาจับมือครูบาอาจารย์เขาจับทำเลยคาถาเขามีอยู่แล้วเขาจับมือยกครู สมัยก่อนกับปัจจุบันสมัยก่อนก็มันก็ไม่เหมือนกับสมัยใหม่ไปตามยุคตามเหตุการณ์สมัยเก่าก็ไปอีกอย่างหนึ่งสมัยใหม่ก็ไปอีกอย่าง เขาจะได้ไปผุดไปเกิดหน้าจะได้ผ่องใสอะไรเงี้ยไปเป็นหน้าที่บริสุทธิ์ ก็มีจากเจ้าภาพรายเดือนก็จากวัดแม้ก็ไม่มีเงินเดือนเจ้าภาพแล้วแต่เขาจะให้พิเศษเดือนต่อเดือนเดือนละ 5,000 บาทตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยแต่ละที่ไม่เหมือนกัน โอ้ย ว่าอย่างวัดเรานี่10 กว่าวัดเราเขาก็10 กว่านะบางวัดมีก็ 4-5 คนเจ้าภาพต้องช่วยยก เขาก็แบ่งกันจำตลาดละคนละคนละคนจำไม่ได้อีก2 คนเป็น14 คนละ เขาก็สามารถมีมีดหมอขันน้ำมนต์เป็นหมอทำพิธีบังคับศพบรรจุศพตัดตาสังตัดเชือกตาสังสมัยนี้ไม่มีแล้วไม่มีมัดแล้วที่มัดตาสังสมัยก่อนมีการฉีดยากันให้ศพมันเบ่งการศพดีสมัยใหม่นี่คือไม่ต้องแล้วใส่โลงเย็นก็นอนสบายแล้ว ฤาษีพ่อแก่ท้าวเวสสุวรรณพญาครุฑเกี่ยวกับผีผู้ผีปีศาจ ช่วงโควิดนี่แหละมันเป็นโรคที่น่าเกลียดน่ากลัวมันหลายอย่างนะคนบางคนก็กล้าบางคนก็ไม่กล้าไม่มีใครช่วยทำใครต้องกล้านะต้องทำได้ เผาวันละ8 ศพเลยนะเราต้องเป็นทีมนะตั้งทีมมาคนบางคนเขาไม่กล้ามาทำนะ ถามพระถามความสมัครใจเอ้ยเอากันไหมทำกันไหมเอาสิมันเป็นโรคติดต่อตอนแรกเรานึกว่าโรคติดต่อธรรมดามันกลับกลายเป็นร้ายแรงขึ้น โควิดติดเชื้อยากเราต้องไปทำฉีดยาฆ่าเชื้อต้องแต่งชุดร้อนมากที่อากาศมันร้อนเป็นลมได้การเตรียมเนื้อเตรียมตัวยากลำบาก มันเป็นระบบไฟฟ้าควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลใช้น้ำมันสมัยก่อนมันเผาด้วยเตาฟืนเตาถ่านควันขึ้นเยอะแถวนี้เป็นชุมชนเยอะเขาก็ร้องเรียนพอมาสมัยใหม่เขาก็ทำไร้ไฟของเราไม่ผ่านนะขึ้นไปเดี๋ยวเราไฟขึ้นไปเนี่ยจะมีตัวเผาอีกชั้นขึ้นไปแบบใสๆอ่ะ ไม่รู้เจอบ้างไม่เจอบ้างเห็นบ้างไม่เห็นบ้างมันซึมซาบมาตลอดจนปลงแล้วอยู่กับเขาได้ไม่กลัวแล้ว มาเห็นไม่เคยมาทำร้ายให้เห็นเลยเห็นจะๆแต่ว่ามันอยู่ระยะห่างที่ตามไปที่บ้านก็มีเราไปหยิบของที่เขาเซ่นไหว้เหล้าที่เขาพูดอยู่บนศพเนี่ยเอาเขาไปเขาตามยันบ้านเลยนะแต่เขาไม่ทำอะไรเรานะเสื้อพวกนี้คุ้นๆที่ไหนโอ้ที่วัดเราไปเอาบุหรี่เขามาวัยรุ่นชวนทำใหม่ๆลองของ มันไม่สัปเหร่อมันอยู่กับศพกินน้ำเหลืองเหลืองมันเหม็นติดเสื้อติดอะไรเงี้ยเขากลัวเรากินร่วมด้วยเขาไม่ค่อยกินกับลูกกับเราเราก็ตักกินเราไปห่างๆแยกไปแต่ญาติพี่น้องเรารู้ที่ทำมาเลี้ยงลูกมาจนโตเนี่ยพ่อสัปเหร่อก็จริงแต่เลี้ยงลูกมาจนโตส่งเสียเรียนจบปวชปวสก็ทำได้แค่นี้ลูกความรู้ไม่มี